นายแพทย์ชลน่าน ศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยกล่าวถึงการเตรียมเสนอแก้ไขพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการกำหนดค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งที่ตามกรอบ 180 วันว่ามีการเริ่มนับค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งและมีข้อห้ามในการหาเสียงซึ่งเดิมใช้แค่ 90 วันเพราะเจตนารมณ์เพื่อให้ความเป็นธรรมในการแข่งขันระหว่างพรรคใหญ่และพรรคเล็กแต่วิธีการออกระเบียบเช่นนี้ไปกระทบกับประชาชนในภาวะวิกฤตดังนั้นพรรคเพื่อไทยจึงมีมติทำข้อเสนอไปที่คณะกรรมการการเลือกตั้งว่ามีข้อกฎหมายใดที่สามารถออกระเบียบได้เพราะจากที่เห็นมีช่องว่างที่สามารถทำได้ทั้งนี้ก็ได้มีการเตรียมเสนอเรื่องดังกล่าวเข้าสู่การประชุมสภาผู้แทนราษฎรในสมัยประชุมครั้งต่อไปและยืนยันว่าการแก้ไขจะทันตามกรอบของสภาส่วนกรณีการปรากฏตัวของนายเนวิน ชิดชอบจะมีการแอบแฝงหรือไม่นั้นตนมองว่านี่เป็นวันเกิดทุกคนจัดวันเกิดไม่แปลกส่วนจะมีเจตนาแอบแฝงหรือไม่ก็ต้องดูข้อเท็จจริงจะมองว่านายเนวินอยู่เบื้องหลังในการสนับสนุนนายอนุทินชาญวีรกูลเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคภูมิใจไทยก็ตีความได้แต่ในวงการก็รู้กันอยู่แล้วส่วนจะเป็นการส่งสัญญาณเพื่อที่จะจับมือกับพรรคเพื่อไทยหรือไม่นั้นตนมองว่าหากเป็นก่อนเข้าสู่การเลือกตั้งเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมที่พรรคการเมืองจะจับมือกันเพราะเป็นการปิดกั้นสิทธิเสรีภาพของประชาชนพรรคเพื่อไทยไม่มีการจับมือกับใครส่วนหลังเลือกตั้งก็เป็นเงื่อนไขที่ต้องมาดูข้อเท็จจริงอีกครั้งหากพรรคเพื่อไทยได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลจะต้องมีพรรคร่วมรัฐบาลเพื่อให้มีเสียงเกิน300เสียงโดยมีเงื่อนไขว่าต้องมีอุดมการณ์เดียวกันไม่เป็นพรรคที่สนับสนุนเผด็จการและสามารถทำงานในทิศทางเดียวกันได้ส่วนกรณีที่มีสสพรรคเพื่อไทยไปร่วมงานวันเกิดของนายเนวินนั้นถ้าเป็นคนที่จะย้ายพรรคอยู่แล้วก็ไม่แปลกแต่ทางนี้ก็ต้องดูพฤติการว่าทำความเสียหายกับพรรคเดิมหรือไม่แต่แพทย์ชลน่านยังกล่าวถึงกรณีที่พรรคพลังประชารัฐเตรียมชูหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอันดับหนึ่งว่าพรรคเพื่อไทยไม่หนักใจและไม่กังวลเพราะถือว่าทุกพรรคเป็นคู่แข่งทางการเมืองอยู่แล้วยิ่งพลเอกประวิตรมาต้องมาดูพรรคเพื่อไทยว่ามีอะไรที่ยังไม่ครอบคลุมละหลวมหรือไม่ต้องเพิ่มความเข้มข้นต้องรู้จักตัวเองไม่ประมาทเพื่อสื่อไปยังประชาชนพร้อมยินดีกับพรรคพลังประชาชนที่จะเอาหัวหน้าพรรคของตนเองขึ้นมาเป็นแคนดิเดตหมายเลขหนึ่งซึ่งทางการเมืองควรเป็นเช่นนั้น